เด่นเหนือน้อยเวียงยองยิ้มนะครับ
ครับ อ่าสมชื่อมาขวานี้ครับ
เอาแล้วนะครับเอา
สูงต่ำดำขาวนี่ไม่เกี่ยวเลยครับ
อยู่ที่วิธีการชกครับ
ครับอยู่ที่วิธีการชกไม่ใช่ว่าเห็นมวยตัวใหญ่แล้วจะเชียร์มวยตัวใหญ่นึกว่าเข้าบ้านไปเมียไม่ด่านี่ไม่ได้เลยครับยุคนี้สมัยนี้
แต่ละ แต่ละดอกแต่ละหมัดสะเทือนสั่นเลยนะครับอ้าว
ขยับต่อยกันครับจ่าลอยอ้าวครับจอย
เอาละ
เจาะยางขวากระจกครับของทางด้านเด่นเหนือน้อยครับนี่
ดูกันยาวๆครับ
คู่นี้โชว์ฝีมือไม่ไม้มวยไทย
นี่จะรอยตีได้หรือเปล่าโอ้แต่ว่าเด่นเหนือน้อยได้ยกขาขวางไว้นะฮะนี่เพียงยกแรกนะครับอยู่ดีอยากกระพริบตาเลยครับ มุมแดงนี่มีหมัดเครื่องหมายการค้าเลยนะฮะ
เอา
จ่าร้อยจ่าร้อยโอ้
โอ้
จ่าร้อย
ไหลหรือไม่ไหวครับเอาใส่หมวกกันน็อกครับโอ้โห
เอา
มาการเบรกครับต้องนับครับ โอ้มาครับแม่พยักหน้าสู้ครับสู้สู้นะเป็นไงครับนับถึงแปดครับเอา
นับแปดนะครับ
รอตาเลยครับตอนนี้
เอาแล้วนะครับ ดูกันยาวๆฮะมวยคู่นี้แยกแยกแยก
ทางเด่นเหนือน้อยนี่เขาติดป้ายแย่มากแล้วครับ รับจ้างต่อยมาครับรับจ้างต่อยมานี่เอาเลยครับ โอ้เอาครับเอาโอ้ย
อย่าหมดอย่ายุบนะจ่าร้อย
ไม่ใช่มีแต่พอหมัดซะด้วยครับเอารับแจมอีกต่างหากครับทางด้านเวียงยองน้อยเตะขวาจ่อยาขวากระจกแต่มันยังไม่โดนแม่อาวุธแต่ละเม็ดครับดาบสรมิตร
นี่นักชกจากพิษณุโลก
วันนี้โปรโมเตอร์ถูกใจครับอย่างนี้ นักมวยนี่ชกแบบไม่เอาเปรียบผู้จัดไม่เอาเปรียบคนดูอาครับโดนทีอีกแล้วโอ้ยหมัดขวาหมัดฉกยังไม่โดนครับจ่าหน่อยโอ้
โอ้แต่หัวจิตหัวใจใช้ได้เลยนะครับ เรียกกันว่าหัวใจสอบผ่านนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมแฟนมวยต้องยกเครดิตครับทางด้านดาบสรมิตรจอมใจโปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรครับ เจรไนออกมาแต่ละคู่นี้ครับคนดูไม่ผิดหวังแน่นอนครับอย่างนี้ โอ้นี่ครับไม่เอาเปรียบเจ้าภาพแม่เอ้ยวางขวาคืนครับจ่าลอยเข้าต่อยมันขวาครับหมดยกหมดยก.